เนื้อเปื่อยดีแฮงนะ
แม่น
ต้มโดน
ว่าแบบสุดยอดอีหลี เชฟเพิ่นระดับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพครับวันนี้
อืม
เดี๋ยวเนาะ
หมูน้ำตก
หมูน้ำตกนี่ครับอันผมกับน้องก็เลย เอ่อเทกับเขาวกันที่แรกกำลังมาเสร็จครับแล้วล่ะครับน้องบอกว่า
แม่นกินข้าวซะก่อนเนาะ
กินข้าวก้อนน้องเทกับเขาวให้กิน เออน้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับอันมันนอกคือเก่าเนาะนะครับ หลังจาก ครับสี บาวซุกบาวน้อยเนาะ กลับไปแล้วก็สิเข้าสู่โหมดปกติเนาะนะครับพี่น้อง ก็สิเงียบๆครับบ้านมาที่นี่มื้อนี้ <laughs> ตอนนี้บ่าวโอหลีเพิ่นก็ ยังเพิ่นกลับเนาะเพิ่นว่าจะ ชวนเพิ่นกินข้าวแลง นำซะก่อนเนาะหลังจากพากันไปส่ง ทีมงานอินดี้ กับคำศรีเนาะพี่น้อง เพิ่นไปกรุงเทพเนาะ บ่าวโอหลีเพิ่นก็ไปส่งนำกันเนาะ พาเพิ่นมาทำความรู้จักเนาะเวลา ไปเที่ยว ไปเล่นประเทศลาวเนาะบ่าวโอหลีเพิ่นบ่เคยไปเพิ่นก็อยากไปอยู่เพิ่น ประมาณเนาะอยากไปหาชมบรรยากาศฝั่งลาวเพิ่นว่าเนาะก็เลยพาเพิ่นมารู้จักน้องๆไว้ นะครับกับคำศรีไว้เนาะพี่น้อง จากบาวสุกบาวน้อยไว้เนาะเวลาไปหันไปนี่ ก็พอได้ไปเที่ยว พาบาวโอหลีไปเปิดหูเปิดตานำพอบาวโอหลีก็ยังบ่เคยไปเนาะ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยไป สองสาม เทื่อเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เลย พากันว่าสิเฮ็ด ต้มเหลือ ไอ้ตะบังเว้นพี่น้องต้มต้มงัวเนาะ พากันกินตั้งแต่ ข้าวเช้าตอนเที่ยงนี่แหละ พากันกิน ก็คำซีบาสุกบาน้อยเนาะพากันกินซอยจุ ก็มีเนื้อกับต้มเนื้อเนาะ เลยอุ่นเพิ่มให้มันเปื่อยๆบัดนี้นะครับ อยู่ในคลิปคำสีเด้อพี่น้อง พากันที่กับข้าวกินกันเนาะบางซอยจุ กับคนลาว <laughs> ซอยจุเอาไปนอกกันสิ ย่างหมูห้องกะเหลวนะครับพี่น้องกันสิ ไอเอามา หั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะบางๆเฮ็ดหมูน้ำตก แซ่บๆกินกับเมียกับบ่าวโอเล่เนาะก่อนเพิ่นสิกลับบ้าน เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะพี่น้อง มีหมู่มาเล่นน้ำก็บ่เหงา <laughs> ถ้าอยู่กับเมียก็สิสองคนก็สิเหงาแน่เนาะเพราะว่าหมู่เพิ่นพากันกลับบ้าน เอ้ยไปกรุงเทพ บ่แน่เพิ่นอาจจะมาแวะนอนพักอยู่บนสักคืนเนาะเพื่อเพิ่นกลับมาจากกรุงเทพเอ้ยสุราษฎร์ไปกรุงเทพแล้วไปสุราษฎร์ บ่แน่เพิ่นมาจากสุราษฎร์อาจจะมาแวะเล่นหรือพักผ่อนจักคืนเนาะให้เพิ่นว่าเด้บ่ฮู้ จังได๋เนาะถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมื่อยๆนอนดึกพี่น้องเป็น เว้าเป็นอึนๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเป็น จังได๋ <laughs> นอนเดือกนำเนาะพี่น้องเนาะก็ ไล่กับเมาข้างนะพี่น้องพากันม่วนเนาะปาร์ตี้โดนๆพอกันเทื่อกันสิ พากันม่วนในจักหน่อยนะครับ เป็นบรรยากาศได้เล็กน้อยสิพี่น้องครับบ่ได้พากันไปนอกลู่นอกทางเนาะพี่น้อง จะได้กับฝากกำลังใจให้มันนอกเด้อนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อันมันนอกเนาะ เพื่อ ฝาก เอฟ ซี คำสีบาวสุกบาวน้อยแน่นะครับ <laughs> ไม่กำลังใจอันมันนอกนั่นไม่เด้อนะครับจะฝ่าลืมอันมันนอกเด้อพี่น้อง เป็นบรรยากาศเล็กๆหน่อยสองผัวเมีย ชีวิตประจำวันผมกับเมียนี่แหละพี่น้อง นี่ เราเฮ็ดหมูน้ำตกกันนี่ หั่นหน่อยๆนะพี่น้องนะนี่ ผักเข้าก็เหลือตะเทียงเนาะ เอาพอดีไป เห็นผักหลายก็มีมีหมูในตู้เย็นตอนสองตอนเนาะเรียกว่าเฮ็ดหมูน้ำตกกันกิน มันมีผักหลายนะสิได้ผัก <laughs> ผักก็กินซอยจุ บางเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เปื่อยอยู่บ่ซิมึงน่ะ
เปื่อยเปื่อย
ซิมึงบ่เนื้อไหม
เอาขึ้นเหนือ
ซิมตอนเนื้อ
ต้ม
บางทีบางทีบางเที่ยงมันบ่เปื่อยพี่น้อง
ต้มต้มโดนแห้งเนาะ
เออต้มโดนแห้ง
ไปลองชิมก่อน
นี่หมูน้ำตกเขา
นี่ครับ
ซิมเบิ่ง มันเปื่อยอยู่บ่เนี่ย
เดี๋ยวครับ อ่ะ
เออเปื่อยบ่ เปื่อยดีแฮะบ่
เปื่อยแห้ง
มันต้มต้มโดนเนาะ
อืมแม่ อันต้ม
สวัสดีท่านผู้ชมจ้ะล่ะสวัสดีเออสวัสดี
ต้มต้มเว้นครับผม พอดีอันอันปรุงนี่อยู่นะก็เลยท่านมาดี
อืม เออ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอเล่บ้านนอกครับ
โอเล่บ้านนอก
ครับผม
ทีมงานอาบ้านนอกคือเก่าโอเล่ยังบ่ได้กลับพี่น้องมาหันนี่
ท่านนี้ครับ
คุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้านเนาะ
แมนน้องเหงา
อืมเหงาแต่หมู่ หมู่พันกลับเบิดเนาะ
เพื่อน้องกลับเบิดแล้วน้องคำศรีน้อง
เออ
น้องหน่อยน้อง
เออ มันกลับเบิดเนาะ
แมนกลับเบิดแล้วเหลือแต่เฮาเลยนี่
ไอ้เฮา
แมน บ้าวซุปเพิ่งก็กลับไปแล้วเนาะ
หมูน้ำตก
หมูน้ำตกนี่ครับอันผมกับน้องก็เลย เอ่อเทกับเขากันที่แรกกำลังมาจะกลับแล้วล่ะครับน้องบอกว่า
แม่น กินข้าวซะก่อนเนาะ
กินข้าวก่อนน้องเทกับข้าวให้กิน น้องว่าเอ้ยมีมีหมูแล้วก็
หมูกับ
มีเนื้อ
มีต้มเนื้อมันเหลือเนาะ
มีต้มเนื้อต้มเนื้อเอ่อ
มันเหลือตั้งเที่ยงเนาะ
ตอนเที่ยงแล้วเขากินกับน้องๆเนาะ
แม่น แม่น
กินข้าวกับน้องๆเอานี่นี่น้องกำลังเฮ็ดไอ้
หมูน้ำตก
นี่ครับ
โอ้ย หมูน้ำตก
หมูน้ำตกนี่ครับหมูน้ำตก
จะเบาเลยจะได้กับฝากให้กำลังใจบ่าวโอเล่บ้านนอกแกเด้อนะครับพี่น้อง
อืม แมนครับขอฝาก เป็นกำลังใจให้นี่นะครับ เพราะว่า
เพราะว่า ส่องยังวันผ่านเนาะ
แมนครับธนาคารผูอยู่
เฮาก็
แมน
ห้าร้อยซับแล้วก็
เอาเลยสับหนึ่ง
แล้วก็พันกว่าชั่วโมงเองเหลือประมาณสามพันกว่าชั่วโมง
อีกอีกอีก
สู้ไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปลาวเทื่อนึงก็
เดี๋ยวไปเที่ยวเล่าว
ไปหาคำสีหรือไปหาทีมงานเถอะเนาะฟังลาวแล้วก็
นะฮะน้องๆไปเที่ยวอืม
ไปเที่ยวไปต่างไปไปเที่ยวนำแล้วก็
มันมวน อืม
ได้ไปถ่ายคลิปนำเก็บ
เปิดหูปูตาเนาะ
เก็บความทรงจำไว้เนาะ
แมนแมนครับ
เวลาเรา ลูกเต้าใหญ่มาจะพอได้เปิดเบิ่งเพื่อจะ
แมน ว่าเราเคยไปมาแล้ว
เพื่อจะของเฒ่ามากก็พอได้เปิดเบิ่งย้อนหลังเนาะ
ไม่ถามมาได้เนาะขึ้นมาก็ได้
แม่นบ่
นี่ครับกะ
เมนูบัดนี้
เบา อันจะเฮ็ดเมนูให้กินมื้อนี้
เนื้อลงไป
อ่ะให้ลงไปอ่ะ
หั่นแล้วเอาลงหม้อไปเอาลงไปเลย
เดี๋ยวครับนี่ก็
ลงไปเลย
เอา หาอะไรหายัง
ไปเลย ไปเลย
นี่ครับ
ลงไปเลย
น้องบอกว่าสิเฮ็ดน้ำตกหมูให้กินมื้อนี้แซ่บ
หมูหมูน้ำตกใส่ข้าวคั่วลงไป
ๆอืม เดี๋ยวจะสีภาพไปเบิ่งครับเนาะสีสันเป็นจังไดแต่ว่าให้น้อง
นี่เห็นภาพพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งก่อนมาไป
นี่ แหม่เออ
อ่า โอ้ ใส่ข้าวคั่วไปแล้ว
ใส่ขวดไปแล้ว
อือหือ มา
น้ำปลาลงไป
น้ำปลาลงไปนะครับเนาะ
ปลาจักหน่อยขวดเนื้อมันหนวดแล้วเนาะ
แม่น นี่ครับคนเห็นไหมครับอือหือ
อืม
นี่ครับ อีกหม้อหนึงก็เป็นหม้อ
หม้อต้มเนื้อเขาเนาะ
ต้มเนื้อนะอันเปิดโชว์ด้วย
ต้มเนื้อเปื่อยๆ
โอ้เดือดเดือดเปื่อยๆนะครับเบิ้งครับ
เปื่อยแห้งบางเที่ยงบางเที่ยงมันบ่เปื่อยเนาะ
คน อือหืออันตั้งตั้งไปเบิ้งเด้อ เปื่อยปานใด
เปื่อยแล้วตอนนี้
อือหื
เปื่อย
อเอ้ย นะนี่ครับ
เป็นบรรยากาศเล็กๆหน่อยๆเนาะ
อ่ะไป
ให้เกาหลีกินข้าวอิ่มๆจังไปกลับกลับค่าย
แมน
ไปนอนเปาหลีไปนอนอยู่ค่ายทหารพี่น้อง
ครับไปนอนพักผ่อน
นอนพักผ่อน
ดูค่ายทหาร
เอาไปนอนก็อย่าอย่าไปนอนอยู่ค่ายอยู่แต่ว่า ถ้าไปอยู่บ้านบ้านหลวงมันก็สิย่านบ้านมันโทรมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านมันมีคนอยู่มันก็สิโทรมแม่นบ่เปาเลย
แมน แมนก็โซ่มันเนาะถึงเราปล่อยเซาก็
มีคนอยู่เนาะ
ก็จั่งใดล่ะเขาก็ดูแลบ้านเราบ่ดีปานใดเนาะ
แม่นเด้อเอาก็บ่
อืม
บ่อยากให้คนเศร้าเนาะเพราะว่า
แม่นครับ บัดนี้ มันเนาะห่วงลูกๆว่าแหน่
นะ
ห่วงลูกๆอืม
เออ
นี่
นี่
นี่ครับนี่
น้ำตกหมู
ลูกๆลูกๆบ่าวอันนี่น่ารักน่ารัก
กินฮอดลูกมันยากกับลูกเต้า
อ้าว นี่ครับ
ลูกเต้าลูกเต้า
ลูกเต้า อ๋อ น้องๆไปกลับไปแล้วคือเหงาๆเนาะ
เอาเนาะ
ขนาดได้พ้อน้องส่ำนี้ก็รู้สึกว่าม่วนเนาะ
ม่วนม่วนอยู่บ่
ม่วน น้องกันเองอะนะม่วนหลายเฮ้ย
ม่วนหลาย เออเฮ็ดเจ้า
อืม
บ่เก่งก็มีความสุขอยู่ล่ะ
แม่นน้อง
มีหลายคนจังม่วนมันจังคัก
แม่น น้องก็นิสัยดีดีดอกน้องแต่ละคนก็ได้
เนาะ
กันเองแรง
กันเองแบบบ่เก่งเนาะเจ้าก็บ่เก่งแม่นบ่
แม่น
ม่วนมันน่ะ
เฮฮา
เอาไปมาจากไปลาวน้ำอันบ้านนอกซะไปเนาะติด
อืมอืม
คำสีบ่าวสุกบ่าวหน่อย
<laughs>
ไปลาวซ้ำบัดนี้
เออไปเล่าไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวไปเที่ยวน้องน้องก็บอกว่าไปเลย
อืม
น้องบอกเขา เดี๋ยวน้องดูแลเองน้องว่า
เออ
อย่าไปเที่ยวไสน้องว่า
เป็นไก่นำเที่ยว
เป็นไกลท่องเที่ยวน้องว่า พาไปพักผ่อนในโตน้องว่า
พักผ่อนในตัว
อืม
เปิดหูเปิดตาเลยเนาะ
เมืองปตาเมืองลาวเฮาก็ ทางพุ่นก็หม้องเที่ยวหลายเนาะ น้องว่าธรรมชาติจั่งซี้นะ
แม่น ธรรมชาติธรรมชาติของมันหลายเนาะ
แม่น
บ้านเฮามันก็มีแต่ว่ามันบ่คือบ้านเพิ่นเนาะแม่นบ่เอ่ย
แม่นบ้านเพิ่นมันมันยังอุดมสมบูรณ์ดี
แม่น
อืมธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวก็หลายนี่ครับบ่าวเลยก็ ก็สิอยากไปครับนี่ครับบ่าวอันบ้านเคยไปมาจักเที่ยแล้ว
สองเทื่อบ่สองหรือสาม
บ้านไปสองเที่ยแล้วบ่ นี่นะครับ รอบหน้าสิเห็นบ่าวโอเล่
เอาดิไปลาว
ไปนำนะครับเด้อที่นี่ เป็นโตเตะไปกวนๆน้องๆอยู่พุ่นล่ะครับที่นี่
เออ
อือหือ
นี่
นี่ที่เด็ด
นี่พี่น้องคนหนึ่ง
มา
ร้อย
อือหือ
หมูน้ำตก
เรียบร้อย
เห็นบ่ อืม
อือหือ นี่ครับเบิ้งครับ เบิ้งยั่วๆน้ำลายไหล
ยั่วๆไปพี่น้องไปไปกินกันเฮา
ไป ไปกินกันครับเตรียม
กินเลย
ไปเดี๋ยวขยัดอ่า ทำเองเขานะครับเดี๋ยวจะไปพาไปกินครับผม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเบิด
นี่พี่น้อง
มานะครับ พาเราดิกินข้าวเรียบร้อยพี่น้อง
มา
เอี้ยงกัน ลาบเป็ดเรือของเทียง
ลาบเป็ดก็มี
กับต้มเนื้อเรือของเทียง ต้มเปื่อยๆเปื่อยเก่าๆเนาะตอนแรกมันบ่เปื่อยเนาะ
ต้มไหม แมนครับ มา
เดี๋ยวตักข้าวกัน
กับ
กับหมูน้ำตกนี่พี่น้อง
นี่สูตรเด็ด
หมูน้ำตกสูตรเด็ด
กุ๊กอัน
เฮ็ดพี่น้องให้มานอน
หอมหอมแห้งครับตาแซ่บ
หอมแห้ง
น้ำลายไหลเลยครับวันนี้
ว่ามันจะมันจะหิวข้าวบ่
อาซิแมนเนาะ
นี่ลูกโดดใหญ่ๆ
อือหือ นี่บุกแตงความครับ
ผมแกงพร้อม
เนี่ย
เอาผักสูตรพี่น้องก่อนนะ
เฮ้ยหนู
ผักนะ นี่ครับผัก
ผัก ผักกะไร
ผักอะไรครับ
พี่ยับก่อนนะ
มา
เห็นกล้องเลย
นี่กำลังกินด้วยกันกับ
ถ่ายพี่น้องนี่สิ
สองหนุ่ม
สองหนุ่ม
อ่า
สองหนุ่ม วันนี้
มื้อนี้เงียบเหงาวันนี้เมื่อวานคือคืนโตนี่คือคืนแห้ง
เมื่อคืน <laughs> ตอนนี้เงียบเหงาเนาะ
มื้อนี้เหลือสาม
เบอร์สาม
มื้อคืนนี่ เป็นสิบ
วันนี้เรียกว่าน้องก็มาฝากทองบ้านน้องอันครับวันนี้
เออ
มาได้ซุมื้อเลย
ฝากทอง
ถ่ายเสมอเงาเงาเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นวะ
เมื่อวันเซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ไปยุ่งกัน
โอ้
มากินได้หลายเจ้า
หอมแห้ง
หนูไม่เอาหนูไม่เอา
ฝอ กินฝอกินฝอใหญ่
ฝาใหญ่นะ ช่วงนี้ก็กินเยอะๆ <coughs> คือตัวไวๆ
อืม ฝอกินได้หลาย
ต้องเอา
อ่ะ
อ่ะ
เอาตักเอง
มา
กินกินเลย มื้อนี้ให้สองหนุ่มเพิ่
มา
อืม
น
อ่ะช้อน
แล้วเข้า
โชว์ความแซ่บ
อืม
กินข้าวนำกันค่ะ
ข้าวหุงใหม่ๆเนาะ
ใหม่ๆนี่ล่ะเป็นเรื่องของเทียสิเบิ่ง
อืม ข้าวไหม้ข้าวไหม้
แต่ว่าเนื้อเปื่อยดีแฮง
บ่
แม่น
เขาอุ่นใหม่ไง
เชฟคำศรีบ่
ลาบเป็ด
หือ
มื้อคืนนี่แซ่บซุอย่างเลยอั่น
อืม เนาะ
บ่
เมนู
น้องคำซีเฮ็ดไอ้
เลือดแปลงบ่
เลือดแปลงก็แซ่บ
เมื่อคืนน้องคำซีเฮ็ดหยังให้กินก่อน
เลือดแปลง
เลือดแปลง
เลือดแปลงครับเมื่อคืนน้องคำซีเฮ็ด แล้วก็มี มีหยังก่อน
นี่ก็
ไอ้
ต้มไม่ได้เรียกต้มเขาเรียกอะไรวะ
อิหยังวะ
เขาเรียกว่าเอ่อ
ซั่วเอ้ยบ่แม่น
บ่แม่น
ไม่ใช่
อึบ
อึบอึบ
อึบอึบ
อึบไก่
อืม
บ่แม่น
เออแม่นบ่แม่น
เขาเรียกเลือดอึบ
อึบเป็ดยังว่าเธอดีวะ
เอออึบเป็ดอึบเป็ดเมื่อคืนนี่
เอิ้นหยังวะลืมแล้วคำศรีมันเอิ้นอยู่
ต้ม
<laughs> ว่าแต่ต้ม
บ้านเราเอิ้นต้ม
มันคล้ายๆเนาะ
บ้านเราเอิ้นคล้ายๆคั่วก็บ่แม่น
แม่น
แต่ว่าสูตรคำศรี
แต่แซ่บอยู่ครับเนาะ
แม่นค่ะ
วังวังวังเวทนี่ก็ ก็น้องคำซีก็เฮ็ดนี่ให้กินแจ่ว
ซิเบิ่งแล้ว
ไอ้อันว่ามันไอ้แจ่วเพี้ยบ่แจ่วเพี้ยสูตรทางลาว
อืม
เจียวเพี้ยสูตรลาว
แม่นซอยจุมื้อเช้านี่ไอ้วังวังเวทนี่ครับเนาะ
อืม
กินกินข้าวเช้าตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง ไปตอนเที่ยง
อ้าวพักผ่อน
พอดีน้องหวานไปเฮ็ดงานนะพอดีไปซิมครับ
แม่นโอ้เด็ดวะคะ
อืมสุดยอดเลย
โอ๊ย จักแม่นบ่หมานคัก
เนาะ
คำใดก็ถูกค่า มันดำใส่กัน
<laughs>
โอ๊ย
วังเว้นนี่บ่
บ่นี่นี่
อ๋อ
ตอนข่า
อ๋อนี่บ่ต้มนี่บ่
มัน มันดำใส่กันเนี่ยเอา
โอ้ยพริก
อืมยอดเส้นมือครับอืมสุดยอดครับ
น้อง
น้ำตกหมู
น้องรอก่อน
หมูน้ำตก
สุด น้องอั๋น
ดีบ่
นะครับ
เป็นจะได้เปิดร้านคือฮะเซียววะ
มาเปิดร้านในว่าขายดี
เปิดร้าน
อืม
แม่นบ่
เจ้าสิไปเซ็นแม่นบ่
ไอ้เส้นคนแรกเลย
อืม
อืม เป็นบรรยากาศ คือเป็นเงียบๆนะเมื่อวานเราอยู่หลายคนเนาะ
แม่นผมว่าคนละแบบเลยเก้ห้า ลาบเป็ด วันนี้ฝากทองบ้านน้องอันครับวันนี้
อืม
มีแต่ของเมนูแซ่บๆวันนี้
อืม
ว่าสิขัวหอยก็บ่ทันเนาะมื้ออื่นเนาะ
แม่น
อืม
นอนพอกระตือของเมื่อย
มา
แม่งานเนาะ
บ่ได้ขนของก็เลย พี่อ่ะ
เมียเพิ่นเมื่อยพี่น้องก็เลยนอนพักผ่อนก็เลย เป็นพ่อบ้านใจกล้าเฮ็ดกับข้าวให้เมียกิน
อันนี้เขาเอิ้นหมู
อืม
หมูหยังเกาะ
หมูน้ำตก
โอ้ใส่ลูกโดดเนาะ
ใส่โดดนี่คักเลย
ซื้อมานะ
เอาหยัง
อืมถือไหม
นะคะมาเอาถึงเอาถึงถึง เลย
ผัก
ผักสดๆเลย
ผักสดๆเก็บมาจากบ้านบ่าวแทบ
ปลูกเองกันมา มาบาแถบเนาะปลูกเอง
อืม
ปลูกเองปลอดสารพิษ
เนื้อเปื่อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อิหยัง ข้าวอะ
อ่ะ
หมานเจ้า
มาแน่นอนครับเกิดขึ้น
ใส่เลือดแล้วมันดำ
อื้อหือ
มันดำใส่กันเลย
มีบ่ นี่นี่
นี่เนี่ยจ้ะ
นี่นี่
อืม
ในต้ม
ให้ต้ม
ต้มโดนจนเปื่อย
ต้มจนเปื่อย
ต้มจนเปื่อย
ต้มจนเปื่อย แต่คนเฮาเกินไว้ก่อน
อืม
คนเฮาเอิ้นว่าหยังวะคะ
ตัวอะไร
เดี๋ยวจนเปื่อย
ต้มจนเปื่อย
บักพริกนี่บ่เผ็ดเลยเด้
ลองเบิ่งเอาว่าเผ็ด
กินแล้ว
แม่นบ่
เฮ็ดอยู่แล้ววะ
ใช่ไหม
ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่จริงเหรอ
กินเหรอเด้
ตัวเอเลยกินอะไรนี่
เอออีหลี
นี่บ่
บ่กิน
เจ็ดตัวเด้
บ่ตัว
อืม น้องว่าบ่เผ็ดนะครับเนาะ อ่านแต่ว่าคันสิว่า ไปไงอะ สิบอกว่าถ้าตาเห็นอืมขอลองนะครับเนาะ
อืม ลองเบิ่ง
หรือมันคนละหน่วยกับบ่ฮู้เด้
อืม <laughs> ขออนุญาต
คนละคนละสายพันธุ์บ่
อืมเดี๋ยวขออนุญาต ครับ นี่ครับน้ำตกหมูสูตรน้องอันนะครับเนาะ
ลาบเป็ด
ขอ
อืมอร่อยทุกอย่างเลย
อื้อหือ
หอมแก้มเขาทีนึงเด้อ
อืม
ลองเบิ่งครับ น้องหวานว่า
เอาอ่ะ
บ่เผ็ดเนาะ
อืม
อย่าห่อเด้
เบิดหน่วยเบิดหน่วย
อืม
อืม
อืมหมูเป็นหน่วยนะครับเนาะ
<laughs>
อืมไม่เคยดู
อืม
อืม
แหม
น้องน้อง ลูกข้างกลางวง
ก็ว่าเผ็ดบอกอะ
ก็บ่ปานใด
ไม่เป็นไรครับนิดนึง
บ่ปานใด
นั่น
บ่ปานใดก็เผ็ดคือเก่าน่ะแม่นบ่
ก็คือเก่าครับ อืมอืม
เนื้อเปื่อยดีแฮงนะ
แม่น
ต้มโดน
ก็แบบสุดยอดอีหลี เชฟเพิ่นระดับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพครับวันนี้
อืม
ฟ้าฝากซ่องนะครับผม
หือ มาซุมื้อเดียวนะจะบ่เหงา
อืม
แต่ว่าไกลเหลือเกินบ่
อืม <laughs> มาไกลแล้วความคิดถึงมาหากันได้ที่เก่าแหละ
บ่ไปหังคิดว่าเป็นทางผ่าน
เออ
อืม
บ่ไกลถ้าใจรัก
นั่น
งานค่ะ
แค่นี้แค่ปากซอย
อืม
อืม
แต่ก่อนไปจีบสาว
ปากซอย
อืม
ไกลปานใดก็ว่าไกล
เนาะ ไปสามสิบ
<laughs>
บัดนี้
สิบกิโลยังไปเนาะ
บัดนี้ เอาไปเอามา นับมื้อไกลไปเรื่อย
<laughs>
เห็นไหมผู้ชายชอบเริ่มจากร้อย
นั่นนั่นนั่น
แล้วก็ไปศูนย์
เข้าบ้านผมแล้วพี่น้อง แม่นอยู่บ่
ผมมาเกี่ยวเด้อ
เพิ่นเอาเพิ่นเอามาแต่ไสอคตินี่
ผมมาเกี่ยว
อย่างอคติ <laughs> บ่แม่นส่วนมากสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
อืม
เขาเป็นอยู่บ่
เช็คก่อน
อืมคิดโดนแฮง โอ้ย
อืมเขาหนึ่งเขาสำหรับข้ออะไรแบบน้องบอกสมัยเนาะ
เป็นดังเลย
อืม
บักพริก
อืม
อืม
อืมจอมผักหลายๆแซ่บๆอืมมีทั่วพร้อม
อืม ผักหลายๆ
อืม
ขออนุญาตยำเด้อพี่น้อง
อืมเอาเลยนะ
หิวข้าว ก้มหน้าก้มตากินแท้เนาะ
อาจจะกินหลายกว่าบอกเพราะว่าหิว
หิวบ่ หือ
ฟังงานกับแซ่บอะนะ อืม
เพราะว่าต้มตัวนี้เด็ดแห้ง มื้อคืนมีต้มบ่
บ่จ้ะ
อืม
เอ้อน้องว่าไอ้
มีแต่
อะไรนะเป็ดนั่นน่ะไอ้นะ
ซั่วเป็ดเอ้อบ่แม่น
มันมันมันต้มเป็ดแต่ไม่ใช่ต้มเป็ดนะนะ
อืมอืม
อืม
สูตรทางลาวเนาะ
สูตรทางลาวเพิ่นน้อง น้องคำศรีเนาะเฮ็ดให้กินครับเมื่อคืนนี่
กับซีนเฮ็ดเป็ดแบบเร็ว
นะ
ดกขนขั่ว
น้องคำศรีเฮ็ดก็ว่าเฮ็ดแป๊บเดียวบ่ชั่วโมงเดียวแป๊บเดียวบ่
ถ้าอันบ้านนอกเฮ็ดนะ
อืมลืมค่ะขออนุญาตขึ้นหน้าจอยังไม่ดับ
อืม
ถ้าอันบ้านนอกเฮ็ดนี่ประมาณ สาม
สามชั่วโมง
ห้าชั่วโมงพู้นแหล้ว
เคยเห็นเป็นเห็ดเป็ดแล้วค่ะ
อืมบ่ได้
ส่วนใหญ่แบบมันมันนานมากอ่ะไม่ใช่กิน
บ่ได้กินได้เที่ยเนาะ
<laughs> คันสิกินมื้อแรกต้องเฮ็ดตั้งแต่เที่ยง
เออ
หรือบ่ก็
ย้อนมานั่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ใส่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะ
อันเป็นคนละเอียดเนาะ ที่นี่แหละ
ละเอียดเกิน
แม่น
ลืมหุงข้าวด่วน
เฮ็ดเฮ็ดงานอะไรกันเฮ็ดงานละเอียดแฮงอันนี้ครับไอ้จนไอ้บอกว่า
เอาถอน
อัน เออพ่อเถอะเออบ่ได้ไอ้บ่ได้เออ
<laughs> อืมนั่งจะเป็นคนประมาณนี้
อืมอืมแม่น
ผมจริงจัง <laughs>
จริงจังโพดนะ
อืม
จริงจัง
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเราทำให้แบบเออให้งานถ้ามันแม่นจ้ะ
งานเราออกมาดี งานจ้ะนั่นน้องก็ว่าย่านแบบเขาว่าให้
แต่บางทีเราต้องเร่งเรื่องเวลา
อืม
แม่น
แต่เวลาสิช้าบัดนี้
แม่นศีรษะ
อืม
ไผฟ้าวๆนี่สิรำคาญผม <laughs> ผมบ่ทันใจ
อืม
เฮ็ดงานนำน้องผมรำคาญสุดสุดเทีย
อืมบ่บ่ต้องเว้าไปไสไกลนี่เมียผมนี่มีแต่ว่าผมช้า
อืม
เอาอีหลี
เฮ็ดงานนำกันเถียงกันเสมอ
อืม
ที่นี่น้องหวานเถียงกันเสมอกับไอ้ทำทำนี่แหละเฮ็ดงานนำกันเนาะ
นะ
ผู้หนึ่งช้าผู้หนึ่งเร็ว
อืม
อืม
มันต้องค่อยเนียง ค่อยค่อยเนียงเอา งานฟ้าวก็เฮ็ดส่ำเก่างาน
อืม
งานเร็วก็เฮ็ดส่ำเก่า
เหงาล่ะเพื่อนเพื่อนครับเราเหงาเล่นมา
เอ้า
อืม
เห็นบ่เฮีย
น้องเพื่อนคำศรี
เงียบเหงา
เบาอันมันนอกครับ
มื้อวานยังเตรียมโต๊ะกันอยู่
เต็มโต๊ะเลยวันมีเบาอันก่อน
อืม ไป
บาน้อยบ่บาน้อยเบาคำศรี
ปลาสุก
บาสุกแล้วก็หัวหน้าทรง
อืมกับแทบ
หัวหน้าทรงแล้วก็น้องแทบแล้วก็
ราคาราคา
น้องนาค่านะครับน้องหมู่บ้าน มีโอกาสได้มาหาน้อง
เต็มเลย
มาเล่นน้ำหนองว่าน
เต็มอะหยะ
มากินสูตรเด็ดของน้องเห็ด
อืม
โอ้สุดยอดได้ดีครับบะข้าวแปลงเป็ด
แปลง ตอนแรกนึกว่าสิคาวเนาะ
แม่นครับคลิปน้องอัน ลงไปแล้วเนาะ
อืม
งานแปลงเป็ดนะครับ
แปลงเป็ดอยู่ใน
อ่า แมน
คลิปเก่าๆผมเนาะพี่น้องเนาะ
เป็ด แมนน้องคำสีเห็ดนะครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวขออยากกินก่อนนะครับเพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินไปแล้วนะครับ
เนาะ
จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะเนาะเลยเนาะ
นะครับคุณหนามาพอกันไหมนะครับ
มื้อนี้พาบ่าวเหล่ไปหาเลาะถ่ายคลิปร้านกาแฟเบิ่งผู้สาวบ่
น่ามันคือคือ
จีบสาวอุบลครั้งแรก
เนาะอืม
คอนเทนต์
คอนเทนต์เนาะ
อ้าวตะกี้จีบสาวอยู่ไสเห็นบ่แม่นสาวอุบล
แต่ก่อนสาวตะวนอยู่แต่ว่า อืม
<laughs> จีบไปตั้ง
จีบจีบโยชลบุรี
ชลบุรีเออ
อ๋ออยู่จุด
อืม
สถานที่ตรงนี้นะยังไม่เคย
อืม
แม
เออ
ใช่แต่ในบนยังไม่เคยจีบ
คน่ตะ
อ
เลย
เขาก็ว่าเป็นคอืนเทนต์
ม
อืม
ไงบ่แม่นเรื่องจริง
แม่นอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยไปที่นี่
เออ
อ๋อ
แม่น
เขาบอกเพิ่นไปเลยเด้อ
คอนเทนต์นี้สร้างจากเรื่องจริงนะคะ
ครับใช่คือเรื่องจริง
เขาบ่บอกเขาเขาบอกเพิ่นล่วงหน้าเลยเด้อ
เออตั้งแต่กับแช่เองเด้อ
อืม
<laughs>
ไปครับพี่น้องอย่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจะได้ก็
เนาะ
โอ้ยขออนุญาต
ขออยากผมอ่ะ
จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์เบาเหลบ้านนอกเด้อพี่น้อง
ก็ฝากกันเลยครับเด้อโอเล่บ้านนอกครับ
แม่นค่ะ
ให้กำลังใจเพิ่นแหน่ครับไปเบิ่งคลิปไอ้
แม่นครับ
เบิ่งบ่เปิดก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้เนาะ
ไปทิ้งไว้ก็ได้เนาะเออ
พอได้ชั่วโมงมันถึง
แมนครับ ไปทิ้งไว้ก็ได้บ่เออก็ได้บ่เบิ่ง
<laughs> แม่นให้ชั่วโมงผ่านเนาะ
แมนครับชั่วโมงคนในพาน
ว่าครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนสามคนเนาะ
ขอบคุณของงานเด้อ ครับ
สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดี
สวัสดีค่
บาย
ครับบ๊ายบาย
ะ